อาร์ตเข้าเวรครับสวัสดีครับ MU9 นะครับ อันนี้ลุงพูดอะไรอยู่เนาะ
มีเป็นทีมด้วยเหรอ ทีมรางวัล
ใช่
15,000 2 12,000แล้วก็ 10,000 บาท เนาะมี3รางวัลเนาะ ก็เป็นชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวก็รางวัลที่ 10,000 บาท 8,000 บาท 1,000 บาท อยู่ในเอกสารที่ผมให้
น้องบ่าวเบียร์ว่าได้แชมป์เหรอ
ก็ดีน้องเขาจะได้มีทุน
อืมใช่
พอทุนได้มาแบบสุจริต
ครับผม
เราใช้ความสามารถของตัวเราเอง
ครับ
สะโพก
พี่ต้นช่วยดันเพลง
เฉพาะ
เบียร์ด้วย
เหลือแต่โครง
นี่ครับบรรยากาศที่ร้านน้องเบียร์นะครับคึกคักมากนะวันนี้ ลุงพลก็มาให้กำลังใจนะครับ มาเยี่ยมมายามกันเนาะภาษาบ้านเฮามาเยี่ยมมายามกันตามภาษา
เป็นตัวเนาะ
คนหนูจักกัน
คุณจะซื้อมาฝากผมไหมฮะ
แจกจ้า เอากลับไปกินบ้านด้วย
นี่ครับ
เอาตังหล่นตังหล่นตังหล่น
เงื่อนหลาย
อ๋อมีของมาฝากด้วยนะครับ
อ่า
แลกกันแลกกัน <laughs> แลกกันโอ้
อ่า เอาน้ำพริกมาฝาก
ลุงครับลุงถือให้
จ้าช่องบ่าวเบียร์ตอนนี้คนดูเยอะกว่าบ่าว
เท่าไหร่ครับ
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ
ครับ200,000 sub ครับ
นิกกี้ไหนเอา นิกกี้ไหน นิกกี้ไหนเอา นิกกี้ไหนเอา ข้าวเหนียวที่สอง
เขาถามดัง ว่าเราว่ายังไง
ผมก็ขอแพ็คคู่ด้วย
ใครด่าลุงครับ
เปลี่ยนกัน
ถึงฝนจะตกนะครับแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะครับ ฝนจะตก
ที่นั่ง
ลมเย็นๆ
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยคนเอาไปเลยครับ
นี่ครับมาแล้วครับ ดีไลท์นะครับดีไลท์นมเปรี้ยวดีไลท์ นี่ครับลุงพลถามนะครับว่าอยู่กี่คนนะครับ มีความเป็นห่วงนะครับของลุงว่าอยู่กี่คนถ้าอยู่หลายคนก็ได้หลายถุงนะครับ
เอาไก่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 